ถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะคะ แซ่บมากทุกคน บอกว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก นี่ น่าทานไหมทุกคน มะม่วงเบาดองเกลือจากสวนธนพัฒน์นะคะ น่าทานมาก อันนี้คือน้ำหนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ ถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะคะ ขออีกชิ้นค่ะ แซ่บมากทุกคน ไม่ผิดหวัง มะม่วงดอง รสเปรี้ยวนะคะ ตัดกับพริกเกลือ รสเค็มแล้วก็เผ็ดนะ เขาบอกว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก ใครอยากลองนะคะ กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เลยนะคะ วันนี้ขอไปทานที่เหลือก่อนนะคะ บ๊ายบาย